ครับผม ครับมาเมืองเด็กหน่อยครับไถนาครับ โค้งสยามครับผม โอ้หน่อยครับครับเด็กหน่อยครับอยู่ครับนี่ คุณน้องครับดูการวิธีดูการไถนาครับ นี่ครับ นะครับ เขียนตะหน่อยยัง เบิ้งครับผม เบิ้งการไถครับ อันนี้เป็นพานเดียวครับตัวนี้ พานเดียวครับ สยามสร้าง เอส ซี เอ็น ซี พัดบัวครับ เครื่องอีกอาที่ สิบแรงครับ อาที่ร้อย ครับ บนักครับรถสยามพ่วงเบาๆครับบนัก ครับเครื่องบริเวณแห้งเลยครับเบาๆครับเดินเบาๆไปเลยครับ ไถง่ายครับนี่ดิน ดินมีน้ำแฉะๆใช่ไหมครับไถง่ายครับ ครับ ชิวๆแล้วผมเด็กน้อยไทยได้ครับ เบาครับโค้งสยาม เนี่ยผ่าน ผ่านครับแต่ผ่านเดียวครับผม ผ่านเดียว เบาๆครับ จะจัดเบิ้งหน่อยครับผม น้อยครับ เจ้าครับเจ้าบ่ ดูว่าวิธีการเดียวครับ <coughs> เยอะ หน้าหน้าเจ้านี่จะเป็นเป็นดินทรายครับสีเป็นดินท่ามผสมดินทรายครับ หน้ามัน โอ้เลี้ยงครับเลี้ยงครับเลี้ยงแล้วครับเลี้ยงแล้ว ครับแต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้ปล่อยให้แต่ เด็กน้อยไม่เฮ็ดเอาเด้อครับอ่าก็มีพ่อครับ พ่อแกก็มายืนคุ้มยืนเบิ่งอยู่นะครับ เพื่อความปลอดภัยครับแล้วก็เพื่อแบบ สอนบอกนำแหละครับ หัดให้เป็นตาน้อยครับผม ยังเป็นเปอร์โซเนลครับสิได้รู้ว่ามักบ่มักครับใหญ่ขึ้น เฮ็ดแล้วว่ามักบ่มักคันมักก็เพื่อ คันว่ามักแล้วก็อนาคตใหญ่ก็เฮ็ดหน้าครับ คันบ่มักแกก็สิไปหาเฮ็ดงานหม้องอื่นแหล้วครับคิดว่า อันนี้ก็ก็เป็นแบบที่สอนลูกสอนหลานดีอยู่ครับผม ดีก็สิไปสอนแบบเป็นเจ้าเป็นนายเป็นคุณนายอย่างเดียว ให้เขาเฮ็ดเบิดซุแนวครับ ให้เฮ็ดเบิดซุแนวให้เขาลองเบิ่งเบิดซุแนวครับแล้วค่อยมาให้เขาเรียกว่าเขามักแบบแบบใด เพราะว่าสิดีสุดครับผม นี่ครับ สบายๆแล้วผม อันนี้ว่า